คุณไม่อยาก ผมร่วงหัวล้าน จงทำตาม3วิธีนี้ครับ จากการวิจัยของ อาลีบาบานะครับ พบว่า ในเด็กวัยเรียนมหาลัยเนี่ย100 คนนะครับ จะมีเด็กประมาณ 60 คน ที่มีปัญหาเกี่ยวกับ ผมร่วงและศีรษะล้าน อันเนื่องมาจากการนอนดึก ติดเกม ไม่ได้รับการพักผ่อนเพียงพอ และก็เรียนหนักเครียด เด็กเหล่านี้จะหัวล้านและผมร่วงก่อนวัย และงานวิจัยของอาลีบาบา ก็ยังบอกว่า ปัจจุบันผู้ใหญ่ แนวโน้มในการที่ใช้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ดูแลผมร่วงและหัวล้านเนี่ย เพิ่มขึ้น ปีละ 30% นะครับ 30% และในอนาคตจะเพิ่มขึ้นก้าวกระโดด เป็นถึง 260% นะครับเช่น ผมร่วงและหัวล้านนี้มันมีผลต่อชีวิตของคน อย่างมากมายนะครับ แม้แต่ตัวผมเองที่มาทำเนี่ย ก็มีปัญหานี้เหมือนกัน พยายามหาวิธีการในการที่รักษาผมร่วงหัวล้านเนี่ยหาวิธีทั้งยาและแชมพูทั้งสระอะไรแต่ยิ่งใช้ก็ยิ่งร่วงนะครับ ยิ่งใช้ก็ยิ่งร่วง ร่วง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  นะครับ จนวันหนึ่งผมก็ทนไม่ไหวละ ก็เลยไปปรึกษาพี่คนหนึ่งครับ ก็ให้คำตอบผมมาครับแล้ววันนี้ผมจะแบ่งปันคุณครับว่า คุณจะแก้ไขปัญหาผมร่วงหัวล้านยังไงทั้งสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีนะครับอ่ะตามมาดูนะครับอ่ะ มาดูว่าถ้าวันนี้คุณ ผมร่วงหัวล้านเนี่ย มันมีผลกระทบต่อชีวิตของคุณยังไงบ้างครับ มีผลกระทบแน่นอนครับ แน่นอนมันเป็นปัญหา ภายนอกนะครับแต่ หน้าตาคือของคุณคือสิ่งที่ไปโชว์ต่อสาธารณชนนะครับ แน่นอนถ้าคุณผมร่วงหัวล้าน สิ่งหนึ่งที่คุณต้องเจอคือ นักข่าว หรือคนที่รู้จักคุณรอบข้างเนี่ยคนที่ทักคุณอ่ะ คือไปไหนใครก็ทักอ่ะเหมือนผมเนี่ย หัวเหม่งบ้างหัวใสบ้างตะวันออกอีกดวงป่ะอีกลูกป่ะ คือรู้สึกมันมีความรู้สึกว่าไปไหนก็มีแต่คนทักไอ้นี่คือมนุษย์เราเนี่ย ชอบจับผิด ชอบมองคนอื่นในแง่ร้าย แน่นอนเราหนีไม่พ้นครับเนี่ย ผมร่วงเอ๊ะไปทำอะไรมาเอ๊ะเครียดอะไรเปล่าอ่ะทักทั้งที่เราก็ไม่ได้เครียดอะไร แต่มีไปไหนก็มีคนทักทักทักคิดให้ดูถ้าคุณไปเจอ10คนทักคุณ10คนล่ะ เป็นไงครับ คุณจะรู้สึกไง นะครับอ่ะ ข้อที่2ทำให้ขาดความมั่นใจในการ เข้าสังคม คือไปไหนก็ไม่อยากไปละไปงานเลี้ยงไปงานนั้นรู้สึกผมมันร่วงอ่ะหัวมันล้านอ่ะคุณไปไหนคุณก็รู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ใช่ละ โอ้ยไปเจอเพื่อนเพื่อนก็ทักเจอผู้หญิงก็เออ หัวพี่เป็นอะไรอ่ะ เป็นอะไรอ่ะ ครับข้อ3ทำให้เกิดความเครียด ผมเองนอนที่บ้านเนี่ยประสบการณ์โดยตรงนะครับ ตื่นเช้ามาต้องคอยดูละวันนี้มันร่วงเนี่ยบางทีมันร่วงมาเยอะนะครับขนาดนี้เพราะผมมันเส้นบาง เส้นบาง บางมากแล้วมันร่วงยิ่งเนาะยิ่งนี่ยิ่งทำงานหนักยิ่งร่วงเยอะครับร่วง บางทีในห้องผมในขี้ฝุ่นไม่มีมีแต่เส้นผม ร่วงอีกละเครียดละจับผมบ่อยมากนะครับ และข้อที่4ถ้าคุณผมร่วงหัวล้านนะครับ ปัญหาคือแก่เกินวัย คือแก่เกินวัยคือคนมีผมกับไม่ผมคุณเอามาสังเกตจับดูกันได้ครับเพื่อนรุ่นเดียวกับคุณอ่ะ คุณผมบาง อีกคนผมเต็มคุณไปดูครับระยะห่างมานี่เป็น10 ปีเลยนะครับผมกล้าการันตีเลยนะครับเนี่ย เป็น10 ปีเลยครับเนี่ยนะครับบางทีเขาเรียกคุณไปเดินกับพ่อคุณเนี่ย เผลอๆพ่อคุณจะเป็นน้องคุณก็ได้นะครับ <laughs> ไม่มีผมนะ เสียบุคลิกภาพนะครับ เสียบุคลิกภาพ คือมันกันแล้วก็มันรู้สึกมันมีความวิตกกังวลอะไรหลายสิ่งหลายอย่างครับในการที่ ผมร่วงหัวล้านเนี่ย เพราะผมทำเกี่ยวกับผมร่วงหัวล้านเนี่ยผมทำมาหลายปีแล้ว เกี่ยวกับแชมพูเลยผมรู้เลยว่า ถ้าคนมีปัญหาเรื่องผมร่วงหัวล้านเนี่ยคนจะเครียด คนจะต้องหาอะไรก็ได้มา หายังไงก็ได้ให้ผมมันขึ้นมาให้ได้ครับ ต้องหาทำทุกวิถีทางนะครับ แต่คุณคิดดูว่า ถ้าหากว่าคุณมีผมขึ้นมาล่ะ วันนี้คุณอาจจะหัวล้านหรือผมร่วงก็ได้คุณมาชมผมเนี่ยหลายคนนี่ผมร่วงรู้แก้ไงครับแต่ถ้าคุณคิดดูว่าถ้าคุณมีผมขึ้นมา ผมที่มันร่วงขึ้นมาเนี่ย แล้วคุณมีขึ้นมาเนี่ย คุณคิดดูคุณจะมีความมั่นใจเกิดขึ้นครับ คุณจะมีความมั่นใจเกิดขึ้นเมื่อก่อนในกายเมื่อก่อนถ้าสมมติว่าวันนี้คุณผมร่วงหัวล้านเนี่ยคุณจะซึมซึมงอยงอยเงา คุณจะรู้สึกว่าส่องกระจกอะไรก็เครียดเอ้ยหน้ากูทำไมแก่วะแก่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 แต่พอคุณมีผมขึ้นมาละ มันรู้สึกมั่นใจนะครับ เข้าสังคมก็มั่นใจไปเจอเพื่อนตรงข้ามก็รู้สึกมั่นใจ คือบุคลิกภาพภายใน ส่งผลต่อบุคลิกภาพภายนอกคือเรามองตัวเอง ด้วยบุคลิกภาพที่ดี มันก็จะสะท้อนออกมาซึ่งความอารมณ์ดีอะไรหลายสิ่งอย่างคือมันจะเมื่อเรามองในแง่บวกเราก็สะท้อนความเป็นแง่บวกให้กับคนอื่น เราจะรู้สึกดีกับตัวเองนะครับถ้าเราหัวล้านอ่ะบางทีไปส่องโอ้ยแม่ล้านจังวะล้านมันมีแต่คำพูดอย่างแง่ลบแง่ลบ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 นั่นเลย แล้วพอออกไปลบ ถ้าสมมุติว่าวันนี้คุณยังโสด คุณไปจีบผู้หญิงระหว่างคนมี ผมเต็มคุณลองจินตนาการดูนะอีกคนมีผมเต็มและอีกคน หัวล้านอ่ะคุณคิดดูผู้หญิงจะดูคนไหน ผู้หญิงก็ต้องดูคนที่ผมเต็มก่อนครับถ้าวันนี้ คุณไปคุยงานกับลูกค้า เซลล์เต็มหมดเลย คุณหัวล้าน ผมบาง แน่นอนเขาจะคิดคุณยังไง คนที่ไปดีลด้วยเจ้าของร้านค้าอันนี้ต้องมีปัญหาอะไรบางสิ่งอย่างเครียดจัดหรือว่ายอด ตกอะไรแบบทำให้เครียดผมร่วงผมนั่นนะ แน่นอนเขายังคิดไปทำงานแต่คนผมเต็มแสดงว่าไอ้นี่ดูแลสุขภาพดีไอ้นี่ดีครับ เหมือนกันผู้หญิงก็มองกันคนผมเต็มคือคนดูแลสุขภาพออกกำลังกายแต่จริงไม่รู้มัน อาจจะไม่เกี่ยวก็ได้บางทีมันอาจจะร่วงตามธรรมชาติก็ได้ แล้วคุณไม่รักษา มันก็ทำให้มองหลายอย่างว่าคนมองได้หลายอย่างนะครับเขาไม่ได้รู้ กับเรานะครับแล้วผมเห็นหลายคนที่ ไป ทำผมมาผมรู้จัก นักการเมืองคนหนึ่งครับ เมื่อก่อนหัวล้าน ครับแต่พอไปทำผมมาเนี่ย ผมเต็มเนี่ย หน้าอ่อนลงไป15 ปี เดินนี่มั่นใจยิ้มเมื่อก่อนนี่หัวล้านนี่หน้าดำคล้ำเครียดครับแต่พอไปทำมาหน้าใสดูดีไปไหนมีสง่าราศีขึ้นครับ คุณจะเลือกเอาระหว่างคุณจะเป็นคนผมร่วงหัวล้านหรือว่าคนที่มีผมเต็มแล้วก็มีสง่าราศี คุณก็ลองตัดสินใจดูนะครับแล้ววันนี้ผมจะมาแบ่งปันว่า คุณอ่ะ จะ ต้องทำยังไงเกี่ยวกับผมร่วงหัวล้านเนี่ย มาดูนะครับ ถ้ามันรุนแรงมากวิธีที่หนึ่งนะครับคุณทำตามผมเลย ใช้วิกแม่งมาเลย ผมเองผมใช้วิกนะครับทุกวันเนี่ยเพราะมันเกินเยียวยาเนี่ยวิกนี่ผมใช้วิกนะครับเนี่ย นี่ผมติดอยู่เนี่ย มันเป็นวิกนะครับ เนี่ยคุณดูนะครับเป็นวิกที่ผมทำเนี่ย ติดนะครับเนี่ยอันนี้ซื้อมาประมาณเกือบ 6,000 นะครับ เนี่ยวิกใช้เทปติดนะครับติดแน่นเนี่ยใช้วิกเพราะผมของผมมัน ร่วงค่อนข้างที่จะหนักนะครับมาค่อนข้างเนี่ยเกินเยียวยาแล้วเนี่ยครับ มาครึ่งหัวละถ้าพูดถึงเราเท่านี้ถ้าไม่ใส่วิกนะครับ จะเหมือนคนอายุ60เลยผมอะ ผมไปไหนกับพ่อเนี่ยบางที รู้สึกอาย รู้สึกว่าเขาจะเรียกผมเป็นพ่อนะพ่อผมจะเป็นลูกแล้วรู้สึกไม่ค่อยดีไม่มั่นใจนะครับคือคนไม่คุณดูครับไม่มีผมนี่แก่อย่างผมเนี่ยถ้าเนี่ยคุณดูครับถ้าไม่มีผมเนี่ยมันจะแก่ไปเลยนะครับ แก่ไปมากเลยเป็น10-20 ปีเลยครับแต่พอมีผมเรามั่นใจแล้วอย่างผมทำ YouTube ด้วย ถ้าไม่มีผมเนี่ยคนจะไม่ค่อยดูครับ คนจะไม่ค่อยดู คนจะในทางจิตวิทยานั้น คนจะชอบคนหล่อคนสวยและคนมีบุคลิกภาพที่ดี ถ้าคุณรุนแรงไปคุณ ทำวิกครับ แน่นอนคุณไปทำวิกถ้าคุณไปเข้าร้านที่มีชื่อเสียงหน่อย ก็ใช้ตังค์ประมาณ 20,000 อัพนะครับจนถึง 5-6 หมื่น นะครับ ผมเคยไปทอที่ร้านแห่งหนึ่งนะครับทอติดกับหัวเลย ติดกับหัวนะครับโอ้ตอนนั้นมันเจ็บมากหมดไปประมาณเกือบ 20,000 กว่าบาทนะครับไปทำ เจ็บแล้วก็ลองไปร้านเขาตลอดนะครับซึ่ง พักหลังผมก็เลยมาค้นใน search ในเน็ตดูแล้ว ผมก็เลยรู้วิธีครับว่า ทำไงครับ ก็คือ ผมก็เลยสั่งทางในเน็ตมานะครับสั่งทางในเน็ตมาเนี่ยหัวผมมันจะเป็นแบบเนี้ย มันล้านเนี่ย ถามว่าทำยังไงถ้าวันนี้คุณมีปัญหาผมลองหัวล้านหนักนะครับหนักมากจริงๆทั้งสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีคุณวัดเลยครับเอาหัวคุณมา คุณวัดความกว้างของหัวคุณเนี่ย แล้วความยาวเข้าไปเนี่ย หน่วยเป็นนิ้วนะครับ อย่างผมเนี่ยใช้ประมาณเท่าไหร่8คูณ16 8คูณ8นิ้วคูณเท่าไหร่8นิ้วคูณ12หรืออะไรไม่จำไม่ได้ละ นานละตอนนี้ใช้มาประมาณ ปีกว่าละเนี่ย สั่งมาประมาณ 6,000 พอสิ่งที่ได้มาปุ๊บคือ วิกที่เขาให้มาเนี่ยมันจะเป็นวิกผมที่ยาวๆมา ประมาณ นี้นะครับ เสร็จแล้วคุณเอาไปที่ร้านตัดผม ให้เขาตัดให้โดยพอคุณสั่งวิกมาปุ๊บคุณก็ต้องสั่งเทปมาด้วย เทปวงหนึ่งที่เขาร้านเขาจะบอกว่าเทปติดวิก ซึ่งเทปติดวิกเนี่ยมันจะติดทนนานเนี่ยมันที่ผมติดเนี่ยนะคุณดูนะครับ เนี่ยมันจะเป็นเทปขาวๆเนี่ยคุณดูนะครับ เนี่ย ขาวๆเนี่ยแบบเนี้ยติดไปนะแบบเนี้ย เนี่ยแค่นี้เทปวงๆเนี่ยมันจะอยู่ได้ประมาณ1อาทิตย์ อยู่ได้1อาทิตย์นะครับแล้วติดไม่ต้องติดเยอะครับติด4อันพอไม่ต้องติดรอบหัวมันแกะยาก นะครับแล้วมันจะทำให้คุณมั่นใจขึ้นนะครับมั่นใจขึ้นมากเลยโดยคุณไปจ้างร้านเขาทำเนี่ย จ่ายเขาไปหน่อยสมมุติเขาคิดคุณ100คุณจ่ายแค่200เท่ากับว่าคุณซื้อวิกอันนี้มาประมาณ 6,000 หน่อยๆเอง ดีกว่าคุณไปเข้าร้านหมดไปประมาณ 2-3 หมื่นถึง 50,000 นะครับวิกผมนี่แพงนะครับ เพราะเป็นวิกนี้เป็นวิกผมจริงนะครับที่ผมมาใส่เนี่ยเป็นวิกผมจริง ดูจริงดูเสมือนจริงนะครับดูเสมือนจริงเป็นผมจริงๆเอามาทอคุณจะมั่นใจขึ้นคุณไปทำงานคุณไปอะไรคุณเจอลูกค้าสวัสดีครับคุณมีรอยยิ้มมากขึ้นแต่ถ้าคุณหัวล้านล่ะ มันเครียดครับมันไม่มั่นใจ ไม่มั่นใจอันนี้ไปทำดูครับเยอะแยะครับสั่งออนไลน์นะครับ ส่วนที่สองนี่รุ่นพี่ผมบอกมาเลยนะครับ หรืออาจารย์หมอที่ดูแลผมเรื่องสุขภาพนะครับ เขาบอกว่า ชาญ แกต้องหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ไม่งั้นผมแกจะร่วงหนัก ผมนี่ร่วงข้างในมันร่วงเยอะนะครับเพราะว่าราก ผมเป็นคนที่ผมบางและเส้นเล็ก คือพอเราหลับน้อยปุ๊บการหล่อเลี้ยงและการบำรุงคือง่ายคืออาหารของผมเนี่ยมันก็คือเลือดอะไรที่ไปบำรุงเนี่ย เป็นอาหารเนี่ย พอเราหลับพักผ่อนไม่พอหลับนิดหนึ่งมัวแต่ดูหนังเล่นเกมอะไรพวกเนี้ย ผมจะร่วงเยอะนะครับ ฉะนั้น คุณต้องหลับพักผ่อนให้เพียงพอการหลับมี3ระดับนะครับมีหลับธรรมดาหลับปานกลางและหลับลึก แต่หลับลึกเนี่ย ถ้าคุณได้หลับลึกสัก ในจำนวนตั้งแต่สมมติ 4 ทุ่มถึงตี 5เนี่ยถ้าคุณได้หลับลึกสัก2 ชั่วโมงครับ ปัญหาอะไรที่คุณมีในชีวิตอ่ะมันจะหลุดไปครับความเครียดอะไรทั้งหลายทั้งปวงมันจะหลุดไปนะครับเรื่องของการหลับลึกนี่ช่วยได้เยอะครับแก้ปัญหา อะไรความเจ็บป่วยอะไรทั้งหลายคือเหมือนร่างกายมันได้ชัตดาวน์แล้วได้ซ่อมนะครับ มันก็จะแก้ไขส่วนที่สึกหรอ ได้อย่างดีครับฉะนั้น หลับลึก มีวิธีการหลายวิธีครับ เดี๋ยวหลังผมจะมาสอน เรื่องของการหลับลึกนะครับมันจะไปซ่อมแซมมันจะมาช่วยคุณผมคุณเนี่ยมันจะไม่ค่อยร่วงนะครับ ถ้าคุณหลับลึกได้ ต่อไปอันที่3หยุดใช้แชมพูและเคมีทุกอย่างแน่นอนเราไม่รู้ว่าเขาใส่อะไร ลงไป ผมเคยใช้มาเยอะครับยิ่งใช้ยิ่งร่วงยิ่งใช้ยิ่งร่วงเขาบอกว่าใช้ใหม่ๆก็อาจจะร่วงเยอะหน่อยแต่มันไม่ใช่ใหม่ๆนะครับมันนานไปมันร่วงเยี่ยงร่ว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 งเพราะเราไม่รู้ว่าเขาใช้อะไรใส่แล้วก็มันแพงด้วย 2-3 พันต่อเดือน 2-3 พันต่อเดือน 2-3 พันต่อเดือนไม่ใช้ก็ร่วงนะครับฉะนั้นผมจึงมาค้นหาว่าทำยังไงที่ผมร่วงเราจะสามารถที่จะ ประหยัดต้นทุนได้เราทำเองได้เรารู้ว่ามันคืออะไรนะครับผมพบว่าสิ่งที่ดีที่สุดในโลกนะครับคุณฟังผมนะครับแม้แต่ฝรั่งก็ยังยอมรับนะครับ นั่นคือการแก้ปัญหาผมร่วงคุณฟังให้ดีนั่นคือสมุนไพร คุณต้องใช้สมุนไพรครับ ในการแก้ปัญหาคุณสังเกตคนแก่คนเฒ่านี่ครับ อย่างยายผมเนี่ยอายุ90กว่าผมยังไม่ร่วงเลยเต็มหัวนะครับ เพราะเขาใช้สมุนไพร สมุนไพรคือสิ่งที่ดีที่สุดในโลกโดยเฉพาะสมุนไพรถ้าคุณมาทำเองเนี่ยโดยเฉพาะยุคปัจจุบันนี้โควิดเนี่ยคุณอยู่กับบ้านเนี่ย คุณมาทำเองคุณปรุงเองทำเองไม่ต้องออกไปซื้อ ลดค่าใช้จ่ายคุณไปได้เยอะครับเดือนหนึ่งสมมุติคุณหมดไป 2,000 เนี่ย 1,000-2,000 ในการใช้แชมพูบำรุงเกี่ยวกับผมร่วงหัวล้านเนี่ยเดือนละ 2,000 คุณมาใช้สมุนไพร ต้นทุนคุณแค่อาจจะไม่ถึง110 20 30 บาทนะครับ ไม่มีอะไรสมุนไพรมีหอมกระเทียมไข่ดาวน้ำมันมะพร้าวอะไรซึ่งคุณทำเองได้ ผมเองได้ไป search และไปค้นหาและไปเรียนกับ กูรูดังๆมาแล้วผมพบว่า สูตรในการแก้ผมร่วงในการที่ นำสมุนไพรมาใช้น่ะ ผมได้ค้นพบว่ามันมีอยู่12สูตร และเป็นสูตรที่ทำง่ายๆมากนะครับ ง่ายมากเรียกว่าคุณมีปัญหาผมร่วงผมบางเร่งผมเร่งอะไรบำรุงผมซึ่งปกติคุณไปใช้พวกเนี้ยราคา 2,000 อัพ แต่วันนี้คุณมาทำเองได้ อย่างไข่ขาวอะไรพวกนี้น้ำมันมะพร้าวคุณทำเองได้ ปรุงเองได้ Work from home นะ ทำที่บ้านเองได้เนี่ย ผมทำ เนี่ยสูตรเนี่ย มีทั้งหมด12สูตร เนี่ยแก้ปัญหาคนมานับไม่ถ้วนนะครับ เนี่ย แก้ปัญหาคนนับไม่ถ้วนเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้คุณดูนะครับว่า12สูตรที่ได้ผลสูตรนี้นะครับ ผมแนะนำให้หลายคนเอาไปใช้แล้วใช้ได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ อ่ะ ดูนะครับ เรียกว่าสูตรกระเทียมนะครับ สูตรกระเทียมเนี่ยนี่คุณดูนะครับที่ผมทำสูตรกระเทียม สำหรับลดผมร่วงและเร่งผมคุณให้ขึ้น ไรผมที่มันไม่ขึ้นคุณเร่งให้ขึ้นครับ สูตรมีอะไรบ้างผมจะแบ่งปันคุณไปนะครับคุณไปใช้ดู มีกระเทียม1หัว น้ำมันมะพร้าว3ช้อนโต๊ะนะครับ นะ หลักการ คุณทำเองได้ ง่ายๆไม่มีพิษมีภัย นี่ยายผมเนี่ย ใช้น้ำมันมะพร้าวนะครับ ผมไม่ร่วงจนถึงอายุ90กว่าเสียชีวิตเนี่ยผมแทบจะไม่ร่วงเลยครับใช้น้ำมันมะพร้าวครับ และกระเทียมครับ กระเทียมหัวเดียวมาดูวิธีการครับคุณตำกระเทียมให้แหลกนะครับเติมน้ำมันมะพร้าว ลงไป3ช้อนโต๊ะ นำไปตั้งไฟคนให้เข้ากัน 2-3 นาที 2-3 นาทีจากนั้นพอมันเย็น คุณก็เอามานวดให้ทั่วศีรษะ นวดให้ทั่วศีรษะนะครับ แล้วทิ้งไว้ประมาณ 30 นาที ฟังให้ดีนะครับทิ้งไว้ 30 นาที แล้วล้างออกด้วยน้ำเย็น แล้วนะล้างออกด้วยน้ำเย็น แค่นี้ครับ คุณก็จะสามารถแก้ปัญหาผมหลุดร่วงและเร่งเส้นผมที่มัน ยาวช้าให้ยาวเร็วขึ้น โดยการแค่ใช้น้ำมันมะพร้าวกับกระเทียม แค่นั้นเองนะครับ คุณรู้เปล่าว่ากระเทียมเนี่ย สมัยโบราณเนี่ย ใช้เพื่อฆ่าเชื้อโรคแก้แพ้แก้คัน แมลงกัดต่อย ฉะนั้น สมุนไพรจึงเป็นสิ่งที่สำคัญครับ สำคัญมาก คุณลองดูครับโควิดปัจจุบันเนี่ย คนกำลังพุ่ง มาที่ฟ้าทลายโจร ฟ้าทลายโจรนะครับวันนี้การวิจัยเริ่มค้นพบว่าฟ้าทลายโจรสามารถแก้ปัญหาโควิดได้ เช่นเดียวกับคุณก็เหมือนกัน คุณไม่ต้องไป เสียเงินหลักพันสองพันนะครับสู้คุณมาทำเองที่บ้าน ทำเองได้ เนี่ย ผมมีให้คุณทั้งหมด12สูตรนะครับถ้าใครสนใจจริงๆครับ สนใจจริงๆครับ work from home เนี่ยอยู่ที่บ้านทำเองแก้ปัญหาผมร่วงเองทั้งแฟนทั้งลูกทั้งพ่อทั้งแม่อะไรใช้ไปนะครับ หลายคนมาซื้อผมไปเนี่ย โอ้โห ผมบอกเลยนะว่าโอ้โหครับ12สูตรสูตรหมักสูตรเร่งสูตรอะไรทั้งหลายทั้งปวงนะทำง่ายๆไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ แล้วคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลง คุณจะมั่นใจ ผมร่วงหัวล้านอาจจะไม่อยู่กับคุณละถ้าคุณหนักไปคุณก็ใส่วิกนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ สูตรสมุนไพรแก้ผมร่วงหัวล้านนะครับคุณทักมา LINE ID ชาญ PHC นะครับเนี่ยเล่มมีประมาณ50กว่าหน้านะครับ จะบอกคุณหมดเลยครับเนี่ย น้ำมันหัวหอม ละหงอะไร แม้แต่ว่านหางจระเข้นะครับ เนี่ยสูตรบำรุงเนี่ยว่านหางจระเข้เนี่ย ผมบอกเลยว่าเปลี่ยนชีวิตของคุณคุณไม่ต้องไปหาอะไรที่มันแพงๆมาพันสองพันแล้วยุคนี้ประหยัดได้ก็ต้องประหยัดนะครับ อ่ะใครสนใจทักมาครับ LINE ID ชาญ PSC แล้วรับรองคุณจะกลายเป็นคนที่มั่นใจมากขึ้นครับ ปัญหาผมร่วงหัวล้านมันจะหมดไปจากชีวิตคุณนะครับขอบคุณมากที่ติดตามรับชมพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ